Thanit Story นำเสนอจันทราอัสดงตอนอดีตของเขาบท 13 ก่อนหน้านี้หลีซูซูไม่มีเบาะแสเรื่องการถอนกระดูกมารแม้แต่น้อยแต่เหตุการณ์ผึ้งอัคคีแดงกลับจุดประกายความมอคิดให้นาง ศึกใหญ่ระหว่างเซียนกับมารครั้งก่อนจวบจนบัดนี้ไม่รู้ผ่านมากี่ปีแล้วเซียนทั้งหลายแตกดับไปนับไม่ถ้วนแต่มารปีศาจ ถูกกำราบและขังไว้ในเวร้างผนึกไว้ภายในเขตอาคม นับแต่นั้นมาโลกมนุษย์จึงสงบสุข ผู้บำเพ็ญเพียรกระทำภารกิจสำเร็จและถอนตัวสูญเสียพลังไปมากทุกๆร้อยปีบรรพตเซียน จึงจะรับลูกศิษย์ที่มีคุณสมบัติดีเลิศ ก่อนหลีซูซูจากมาเคยถามท่านพ่อว่าข้าสามารถไปขอความช่วยเหลือจากท่านพ่อเมื่อ500 ปีก่อนได้หรือไม่ ท่านเซียนในอาภรณ์สีฟ้าครามถอนหายใจมิได้500 ปีก่อนข้าปิดด่านกักตัว เกรงว่าต้องอีกหลายสิบปีให้หลังจึงจะออกมา เช่นนั้นข้าไปหาท่านแม่ได้หรือไม่หลีซูซูคาดหวังกับเรื่องนี้มากทีเดียว นางไม่เคยพบมารดาบังเกิดเกล้าของตนเอง ท่านเซียนในอาภรณ์สีฟ้าครามเงียบงันอย่างหาได้ยากเจ้าหานางไม่พบหรอก เขาพูดไว้เช่นนี้ หลีซูซูซักถามต่อท่านพ่อกลับไม่อยากพูดอีกแล้วอีกทั้งสีหน้ายังเจือแววเศร้าสลด ท่านพ่อท่านแม่ล้วนไปหาไม่ได้หลีซูซูมิอาจฝากความหวังไว้กับคนในสำนัก 1. เพราะเวลานี้บรรพตเซียนปิดอยู่ผู้บำเพ็ญเพียรไม่มีทางมารับลูกศิษย์ ในแดนมนุษย์หลีซูซูไม่มีทางไปบรรพตเซียนได้สองต่อให้นางพูดความจริงออกไปและมีคนยินดีเชื่อนางแต่พวกเขาก็ไม่มีวิธีถอนกระดูกมันอยู่ดี หากว่ามีโลกในอีก500 ปีให้หลังจะแตกดับได้อย่างไรเล่า ความหวังเดียวของหลีซูซูอยู่ที่เต่าเทวะที่เฝ้าพิทักษ์เวร้างอยู่ตัวนั้นเต่าเทวะมีชีวิตอยู่มาหลายหมื่นปีบางทีอาจมีเพียงมันที่รู้วิธีถอนกระดูกมาร เต่าเทวะหลับไหลอยู่ในเหวร้างแต่บัดนี้ในเมื่อมีมารปีศาจหนีออกมาจากเวร้างเต่าเทวะจะต้องฟื้นตื่นเป็นแน่ ขอเพียงนางไปที่เวร้างย่อมได้รู้หนทางหลีซูซูสะกดความตื่นเต้นในใจถึงอย่างไรมารร้ายหลุดออกมาหาใช่เรื่องที่ดีไม่นี่หมายความว่าผนึกคลายออกแม้กระทั่งเหล่ามารปีศาจ ยังรู้สึกได้ว่าพยามารของพวกเขากำลังจะฟื้นตื่นแม้ว่าตอนนี้พวกเขายังหาตัวถานไถจิ้นไม่พบก็ตาม ความโกลาหลของสามพิภพในอีก500 ปีให้หลังไม่แน่อาจเริ่มต้นมาจากตรงนี้ ผนึกคลายออกเต่าเทวะตื่นจากหลับไหลนี่เป็นความหวังในการถอนกระดูกมารทั้งยังหมายความว่าอันตรายเริ่มต้นขึ้นแล้ว เช่นนั้นยิ่งมิอาจปล่อยให้ถานไถจิ้นตายไปในเวลานี้พอเขาตายกระดูกมารฟื้นจากหลับไหลถึงเวลามารร้ายทลายเหวร้างออกมา นางย่อมมิอาจทำอะไรได้อีกหลีซูซูใคร่ครวญแล้วก็เรียกพ่อบ้านมาเจ้าช่วยไปซื้อกระดาษยันและผงชาติมาให้ข้าหน่อยได้หรือไม่ พ่อบ้านแปลกใจมากทีเดียวคุณหนูสามท่านจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไรหรือขอรับ ปีศาจปรากฏกายในจวนเตรียมของป้องกันสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ย่อมดีกว่าหลีซูซูว่าต่อจำไว้กระดาษยันต้องทำจากไม้ท้ออายุ100 ปีขึ้นไปผงชาติต้องผสมกับเลือดของสัตว์ดุร้าย หลีซูซูไม่มีพลังวิเศษแต่โชคดีที่เคยเรียนเขียนยันมาก่อน พ่อบ้านลำบากใจมากแต่ครั้นเห็นหลีซูซูยืนกรานเขาจึงได้แต่ผงกศีรษะข้าจะไปหามาให้คุณหนูขอรับ พอเขาจากไปยาจกน้อยก็มารายงานคุณหนูคุณชายสามไปโรงพนันอีกแล้ว หลีซูซูมอบเงินก้อนให้เขาหนึ่งก้อนขอบใจเจ้า จากนั้นนางสวมผ้าโปร่งคลุมหน้าพาชุนเถาไปโรงพนันที่ยาจกน้อยบอก หลีซูซูนั่งอยู่ในหอน้ำชาฝั่งตรงข้ามพักหนึ่งก็เห็นคุณชายสามเย่เจวินกอดคอคุณชายจวนเสนาบดีออกมาจริงๆรอยยิ้มบนใบหน้าของสองคนเจิดจ้าเป็นพิเศษ ผู้มีลักษณะเหมือนเถ้าแก่โรงพนันส่งพวกเขาจากไปแล้วครูใหญ่หลีซูซูถึงสั่งให้ชุนเถารออยู่ที่เดิม ส่วนตนเองเดินออกไป นางไปหาลูกจ้างชายที่คอยเรียกลูกค้าอยู่นอกบ่อนพนันพลางกล่าว ด้วยน้ำเสียงขออภัย วานเจ้าไปแจ้งให้ทีว่าข้ามาจ่ายหนี้พนันที่เหลืออยู่แทนคุณชายสามสกุลเย่เจ้าลองดูว่าเท่านี้เพียงพอหรือไม่ นางหยิบทองก้อนออกมาหลายก้อน ลูกจ้างชายตอบกลับอย่างแปลกใจแม่นางหนี้พนันของคุณชายสามหลายวันก่อนใช้คืนหมดแล้วไม่ใช่หรือ หลีซูซูเข้าใจทันที นางคิดถึงมูลค่าของทรัพย์สินที่หายไปที่เหลียนอีเนียงคำนวณไว้ก่อนจะพูดต่อข้าคิดว่าเงิน 6,000 ของคุณชายสามสกุลเย่ก่อนหน้านี้ไม่พอใช้หนี้เสียอีก ลูกจ้างชายเกาหัวแกรกงุนงงเหลือเกินและเอ่ยตอบว่าคุณชายสามติดเงินอยู่เพียง 5,000 ตำลึง ก่อนหน้านี้ใช้คืนหมดแล้ว อย่างนี้เองหรือเป็นข้าที่จำผิดไป เช่นนั้นข้าไม่รบกวนแล้ว เดิมที่หลีซูซูยังไม่แน่ใจว่าของถูกคุณชายรองหรือคุณชายเอาไปกันแน่บัดนี้กลับกระจ่างแล้วเป็นเย่เจ๋อหวิน ของมูลค่า 6-7 พันตำลึงพี่สามของนางผู้นั้นไม่รู้เอาไปแลกเป็นเงินได้เท่าไหร่ เห็นท่าทางไม่เดือดเนื้อร้อนใจของเขาเดาว่าคงไม่รู้ถึงความร้ายแรงของผลที่ตามมาหรือบางทีเขาอาจจะรู้แต่คิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้มีถานไถจิ้นแบกรับแทน ยามนี้ชุนเถาเข้าใจเช่นกัน นางจึงพูดอย่างโมโหว่าคุณชายสามทำเกินไปแล้วแม้กระทั่งกวนอินหยกของฮูหยินผู้ท่ายังเอาไปด้วย อีกทั้งยังป้ายความผิดให้จื้อจือ เพราะดีที่คุณหนูสืบความจริงจนกระจ่างหาไม่แล้วจื้อจือต้องได้รับโทษไม่น้อยเลย ตีมือให้หักหรือหลีซูซูคิดถึงคำพูดครั้งก่อน ชุนเถาสายหน้าไม่แน่เจ้าข้าแต่หากเป็นจื้อจือเหลียนอีเหนียงไม่มีทางละเว้นเขาแน่นอน เหลียนอีเหนียงดูเหมือนเป็นคนจิตใจดีงามแต่บรรดาบ่าวไพร่ต่างรู้ว่านางมือถือสักปากถือศีล ชุนเถาถามขึ้นว่าคุณหนูตอนนี้จะเอาอย่างไรดีเจ้ากะ กลับจวนก่อนเถอะ ตอนหลีซูซูเพิ่งกลับถึงจวนแม่ทัพสีสีก็ปรีออกมาอย่างร้อนใจหนูสามท่านกลับมาได้เสียทีฮูหยิน ผู้เฒ่ารู้ว่ากวนอินหยกหายไปโมโหจนเจ็บหัวใจเหลียนอีเหนียงถูกตำหนิเพื่อปลอบประโลมฮูหยินผู้เฒ่าจึงจะระบายโทสะกับจื้อจือเจ้ากะ หลีซูซูเองก็รู้ว่าเรื่องนี้ปิดได้ไม่นานจึงรีบรุดไปห้องโถงพร้อมกับสีสี ทว่าครั้งนี้มีคำตอบในใจแล้วนางจึงไม่ลนลานแม้แต่น้อย สถานการณ์เป็นเหมือนครั้งก่อนเพียงแต่ครั้งนี้ฮูหยิน ผู้เฒ่ากับคุณชายรองและคุณชายสามล้วนอยู่ด้วยเย่ชูเฟิงนั่งก้มหน้าหลุบตาบนเก้าอี้พยายามลดตัวตนของตนเองเย่เจ๋ออวินกลับกำลังกินองุ่นมองถานไถจิ้นอย่างสะใจในคราเคราะห์ของผู้อื่น ฮูหยินผู้เฒ่ากุมหน้าอกพูดกับถานไถจิ้นว่า หากเจ้าไม่เอากวนอินอยู่กลับมา จวนแม่ทัพก็มิอาจยอมรับเจ้าได้ หลีซูซูรีบเข้าไปประคองฮูหยินผู้เฒ่าท่านย่าท่านบรรเทาโทษก่อน นางรู้ว่ากวนอินหยกมีความสำคัญต่อฮูหยิน ผู้เฒ่ามากเพียงใดจะบอกว่าล้ำค่ามากมายก็ไม่ถึงขั้นนั้น แต่นั่นเป็นของที่เจ้าอาวาสทงหุยมอบให้กับฮูหยินผู้เฒ่าด้วยตนเองก่อนจะดับขันย่อมมีความไม่ธรรมดา เหลียนอีเหนียงพูดขึ้นคุณหนูสามท่านก็เห็นแล้วจี้จือกระทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้ย่อมต้องมีคนรับผิดชอบ หลีซูซูช่วยให้ฮูหยินผู้เฒ่าหายใจเป็นปกติก่อนนางรู้สึกขบขันอยู่บ้างเช่นนั้นเหลียนอีเหนียงเห็นว่าคนที่ขโมยกวนอินหยกและสินเจ้าสาวของพี่หญิงรองไปผู้นั้นควรลงโทษอย่างไร เหลียนอีเหนียงถอนหายใจขอเพียงจื้อจือบอกว่ากวนอินหยกอยู่ที่ใดข้าจะลงโทษสถานเบาโบย30ไม้ก็พอ30ไม้ช่างเมตตาอารียิ่งนักหากร่างกายอ่อนแอนั่นเท่ากับเอาชีวิตไปครึ่งหนึ่งแล้ว เย่เจออวินเอ่ยด้วยสีหน้าทะเลนน้องหญิงสามอีเหนียงเมตตาอย่างยิ่งแล้ว เจ้าคงมิใช่หักใจไม่ได้กระมัง พอคำพูดนี้เอ่ยออกมาถานไถจิ้นก็มองหลีซูซู หลีซูซูเชิดคางตอบพี่สามพูดอะไรกันข้าย่อมหักใจได้อยู่แล้ว ถานไถจิ้นเม้มปากแววตามืดมนทันใด เหลียนอีเหนียงพูดต่อจื้อจือ เจ้ารีบบอกมาเถอะว่ากวนอินหยกอยู่ที่ใด ถานไถจิ้นตอบเสียงเย็นข้าไม่รู้ เย่เจออวินกัดองุ่นพลางเอ่ยโหมกระพือเชื้อไฟให้แรงขึ้นสุราคารว่าไม่ดื่มจะดื่มสุราลงทัณฑ์ท่านย่าอีเหนียงสมควรลงโทษสถานหนักใช่หรือ ถานไถจิ้นมองเย่เจ๋ออวินในตาดำสนิทประหนึ่งน้ำวนไร้จุดสิ้นสุดหายากที่เย่เจ๋ออวินจะรู้สึกหวาดกลัวเขาหุบปากหน้าเจียนมิได้ใส่น้ำมันเติมน้ำส้มอีก เหลียนอีเหนียงเห็นฮูหยินผู้เฒ่าหน้าบึ้งตึงจึงรีบเอ่ยว่าเด็กๆพาจื้อจือ ช้าก่อนหลีซูซูเอ่ยขัด เหลียนอีเหนียงไม่พอใจคุณหนูสามครั้งก่อนข้าอนุพัญญาไว้ใจท่านจึงได้รั้งรอมานานถึงเพียงนี้ครั้งนี้ท่านคงมิใช่จะปกป้องจื้อจืออีกกระมัง นางไม่สบอารมณ์ยิ่งนักเย่ซีอู้เป็นแก้วตาดวงใจของฮูหยิน ผู้เฒ่าฮูหยิน ผู้เฒ่าย่อมไม่ตำหนิอยู่แล้วฮูหยินผู้เฒ่ามีแต่จะชี้หน้าด่าตนเท่านั้น ข้าย่อมไม่ปกป้องใครอยู่แล้วหลีซูซูยิ้มตอบอีเหนียงท่านพูดถูกคนที่ทำผิดต้องถูกลงโทษอย่างหนัก หลีซูซูรำพึงอย่างลำบากใจโบยตั้ง30ไม้ไม่รู้ว่าจะทนไหวหรือไม่นัก เหลียนอีเหนียงเหยียดปากในใจ ตัวอัปมงคลพันนี้ตายไปไม่แน่ยังจะดีเสียกว่าก็มีแต่เจ้าเท่านั้นหลักที่ไม่รู้จักสำรวมดึงคนผู้นี้เข้ามา คุณหนูสามล้อเล่นแล้ว บ้านมีกฎบ้าน หลีซูซูพยักหน้าอย่างเข้าใจในเมื่อเหลียนอีเหนียงก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเช่นนั้นก็ลากตัวพี่สามออกไปเถอะ พอคำพูดนี้ถูกเอ่ยออกมาทุกคนต่างตกตะลึง เหลียนอีเหนียงตื่นตกใจอย่างมากท่านพูดอะไร เย่เจออวินเป็นบุตรชายของข้านะ หลีซูซูว่าต่อคนที่ขโมยของไปคือพี่สามเขาเอาไปใช้หนี้พนันทั้งหมดเหลียนอีเหนียงคงไม่ใช่ว่าพอเปลี่ยนเป็นพี่สามท่านเลยจะปกป้องกระมัง เย่เจออวินหน้าถอดสีลุกขึ้นยืนกล่าวเย่ซีอู้ เจ้าอย่าพูดจาส่งเดชของพวกนั้นเชื้อผสมผู้นี้เป็นคนเอาไป เกี่ยวอันใดกับข้าด้วย เรื่องนี้ไม่ยากซีอู้เองก็กลัวว่าจะปรักปรำพี่สามมิสู้พี่สามนั่งลงก่อนให้ท่านย่าส่งใครสักคนไปสอบถามที่โรงพนันรู้อีเบี้ยหวัดแต่ละเดือนของพี่สามเป็นเงินแค่ไม่กี่สิบตำลึงเรื่องนี้พิสูจน์ความจริงได้ง่ายมาก ผู้ชราสีหน้าย่ำแย่นวดหว่างคิ้วพลางยกมือขึ้นเอ่ยเจ้าฝูส่งคนไปถามดู เหลียนอีเหนียงเห็นเย่เจ๋อวินวินหานซีดเผือดก็พลันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นความสุชุมของนางหายไปสิ้นคุกเข่าดังตึงคลันเขาไปตรงหน้าหูหยินผู้เฒ่า หูหยินผู้เฒ่าคุณชายสามอายุยังน้อยนิสัยคึกคะนองแค่เลอะเลือนไปชั่วขณะเท่านั้นขอท่านโปรดเมตตาละเว้นเขาสักครั้งเถอะเจ้ากะ เย่เจออวินคุกเข่าลงเช่นกันท่านย่าล้วนเป็นเพราะคุณชายจวนเสนาบดีเฉินพาข้าไปต่อไปข้าไม่กล้าอีกแล้ว หูหยินผู้เฒ่ากระทุ้งไม้เท้าเหลียนอีเหนียงดูบุตรชายแสนดีที่เจ้าอบรมมา เหลียนอีเหนียงพูดเสียงปนสะอื้นคุณชายสามจะเอากวนอินหยกกลับมาให้ได้ค่าอนุพันยาก็ยินดีชดใช้สินเจ้าสาวให้คุณหนูรอง หลีซูซูกระพริบตาปริบๆเอ่ยเตือนสติบ้านมีกฎบ้านทว่าในเมื่อผู้ทำผิดเป็นพี่สามเช่นนั้นลงโทษสถานเบาแล้วกันโบย30ไม้ก็พอ เหลียนอีเหนียงใบหน้าใกล้จะเขียวคล้ำเต็มทีเริ่มโขกศีรษะเอ่ยมิได้นะเจ้ากะคุณชายสามร่างกายอ่อนแอแต่เล็กโบยสาต้องเป็นการเอาชีวิตคุณชายสามแน่ ยามนี้นางเสียใจภายหลังเหลือเกินที่พูดถึงเรื่องโบย30ไม้ออกไป เย่เจออวินแข้งขาเริ่มสั่นท่านย่าท่านย่าขอรับข้ารู้ผิดชอบแล้ว หลีซูซูหยิบองุ่นขึ้นมาผลหนึ่งเหลียนอีเหนียงท่านบอกว่าโบย30ไม้ไม่เป็นไรมิใช่หรือไฉนถานไถจิ้นทนได้พี่สามกลับทนไม่ได้นี่เป็นเหตุผลเช่นใดกัน เหลียนอีเหนียงหลั่งน้ำตาพูดเสียงเฉียบคุณหนูสามข้าอนุพันยาไม่มีความแค้นใดกับท่าน ยายท่านต้องทำเช่นนี้กับคุณชายสามด้วย แล้วถานไถจิ้นไปล่วงเกินผู้ใดเล่าหลีซูซูไม่ยอมถอยแม้แต่น้อย ฮูหยินผู้เฒ่าจ้องเหลียนอีเหนียงพอทีเหลียนอีเหนียงอยู่ในเรือนของตนเองสำนึกผิด2 เดือนเจ้าฝูไปไถ่กวนอินหยกกลับคืนมา ส่วนเย่เจ๋ออวินคนสารเลวอกตันยูผู้นี้ไปศาลบรรพชนคุกเข่า2 วันห้ามมิให้ใครเอาของกินไปให้เขาเด็ดขาด การลงโทษเช่นนี้ทำให้เหลียนอีเหนียงโล่งอกแม้ว่าด้วยสภาพอากาศหนาวเย็นเช่นนี้คุกเข่า2 วันจะทรมานมาก แต่ในที่สุดบุตรชายก็ไม่ต้องรับโทษทันอื่น ถึงอย่างไรฮูหยินผู้เฒ่าก็เห็นว่าเย่เจ๋อหวินเป็นหลานชายแท้ๆของนางจึงเพียงให้เขาสำนึกตนเท่านั้น หลีซูซูมองฮูหยินผู้เฒ่าอย่างตกตะลึงฮูหยิน ผู้เฒ่ามีสีหน้าเหนื่อยล้าให้คนประคองนางจากไป เรื่องกลับจบลงเช่นนี้หากเปลี่ยนเป็นถานไถจิ้นวันต้องเกือบจะหาไม่แน่แต่เมื่อเป็นเย่เจ๋อหวินกลับให้คุกเข่าแค่2 วันเท่านั้น สิ่งที่นางเชื่อมั่นมาโดยตลอดดูเหมือนจะสั่นคลอนโงนเงินท่านพ่อบอกชัดๆว่าโลกนี้แม้จะมีเรื่องไม่เป็นธรรมแต่ขอเพียงพวกเรายินดีคุณธรรมย่อมต้องมีจุดจบที่ดีแน่นอนหลีซูซูมาเยือนโลกมนุษย์แล้วจึงพบว่าที่แท้ระหว่างคนกับคนด้วยกันเป็นคนเหมือนกันแต่ชะตากลับแตกต่างไม่ยุติธรรมตั้งแต่เกิดมาแล้ว นางกำหมัดมองถานไถจิ้นไม่คิดว่าเด็กหนุ่มจะนิ่งเฉยเป็นพิเศษยกมุมปากขึ้นอย่างเสียดสีราวกับบทสรุปเช่นนี้อยู่ในความคาดหมายของเขาแต่แรกแล้ว ทั้งหมดกลายเป็นความเคยชิน เขารู้ว่าเขาเกิดมาก็ไม่เหมือนกับคนอื่นๆกลางดึกเย่เจ๋ออวินอยู่ในศาลบรรพชนคนเดียวเขาซุกตัวอยู่ในผ้าห่มที่เหลียนอีเหนียงแอบให้บ่าวรับใช้เอามาให้ หนาวถึงเพียงนี้จะหลับลงได้อย่างไร ก่อนขโมยกวนอินหยกเย่เจ๋ออวินคิดไว้แล้วว่าจะผลักความรับผิดชอบ ให้ถานไถจิ้นนี่แหละต้องโทษเย่ซีอู้ที่ยื่นเท้าเข้ามากระทันหันหาไม่แล้วเขาจะต้องรับโทษเช่นนี้หรือ เขาเครียดแค้นในใจจากนั้นก็คิดอย่างเหยียดหยัน ยังมิใช่ว่าทำอะไรข้าไม่ได้หรือ ฉับพลันนั้นลมหิมะหยุดพัดเสียงลมเงียบลงกระทันหัน แรกเริ่มเย่เจ๋ออวินมิได้ใส่ใจจวบจนอีกาดำสนิทตัวหนึ่งบินเข้ามาทางช่องหน้าต่างมันใช้ในตาสีแดงจับจ้องเขาอย่างน่ากลัว เย่เจ๋ออวินถูกมันจ้องจนขนลุกจึงเขวี้ยงผลผิงกัวออกไปใส่มันใส่หัวไป อีกาบินจากไป ช่างประหลาดอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ไฉนจึงมีอีกาต้าแดงทำเอาคนขนลุกไปทั้งตัว จากนั้นหน้าต่างก็ถูกกระแทกเปิดกระทันหัน อีกาต้าแดงฝูงหนึ่งบินเข้ามาจิกกินเนื้อของเย่เจ๋ออวินอย่างคลุ้มคลั่ง เย่เจ๋ออวินร้องโหยหวนคลานไปที่ประตูช่วยด้วยช่วยข้าด้วยท่านพ่อ เขาล้มลุกคลุกคลานทั่วร่างเต็มไปด้วยโลหิตวิ่งออกจากศาลบรรพชนและสะดุดล้มอยู่ใต้ระเบียงทางเดิน รองเท้าหุ้มแข้งของบุรุษคู่หนึ่งปรากฏขึ้นในสายตาเย่เจ๋ออวินตะโกนอย่างตื่นกลัวช่วยด้วยรีบไล่สัตว์ประหลาดพวกนี้ไปที อาช่างน่าสงสารจริงๆผู้มาใครทอดถอนใจและเอ่ยเสียงแผ่วอย่างเวทนา รอจนคุณชายสามหมดสติไปในสภาพเลือดโชกเด็กหนุ่มที่หันหลังให้แสงเผยริมฝีปากขาวซีดออกมาหางตาเขาเป็นสีแดงเลือดเจียวแววเห็นใจจากนั้นดวงตากลับโค้งลงหัวเราะเบาๆอย่างกลั้นไม่อยู่ราวกับเห็นภาพที่ชวนเบิกบานใจเป็นที่สุด อีกาต้าแดงยังคงแย่งกันจิกกินเนื้อของเย่เจ๋อหวิน ถานไถจิ้นรู้สึกถึงความผิดปกติจึงหันไปมองก็เห็นเด็กสาวในอาภรณ์สีชมพูคลุมทับด้วยชุดคลุมกันลม เด็กสาวถือโคมไฟดวงหนึ่งยืนอยู่กลางลมหิมะกำลังเม้มปากมองเขา เขาเก็บรอยยิ้มบนใบหน้าในตาเปลี่ยนเป็นหนักอึ้งเย็นชา ฝูงอีกาแตกฮือหนีไป ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม Thanit Story กด sub กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป